สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ และตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีค่ะ
แสงกี่นาทีครับ
และคุณกำลังอยู่กับ Daily
Daily
IT
IT
หลายคนเริ่มเบื่อหน้าคุณแซงหรือเปล่าว่าไม่รู้นะ ดูผ่าน YouTube เริ่มมีคอมเมนต์แปลกๆ
อ้าว
ก็ว่านี่มันแฮกเกอร์จะเอามาจัดรายการด้วยทำไมอย่างนี้
เกี่ยวอะไรกับผม <laughs> ทำไมผมต้องเป็นภาระสังคมเหรอไม่ใช่นะผม
ไม่ใช่อ่ะ คือตอนนี้ซีว่ามันสำคัญมากและซีเองอ่ะ คือซีชอบเรื่องไอทีนะแต่เรื่องเกี่ยวกับระบบหรือ
อืม
programming อ่ะมันเป็นเรื่องยากมากอ่ะ
อือหือ
มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วต้องเป็นตัวแสบในประมาณนึงนะคะ ถึงจะสามารถ
ไม่ต้องเป็นขนาดนั้นก็ได้มั้งครับบางทีเราก็แค่แบบว่าอ่านเว็บบ่อยๆก็จะได้ความรู้เพิ่มเติม
ยากเกินตอนเนี้ย
ก็เลยเอามาแบ่งปันกัน
แฮกกันกระจายไปเริ่มอ่านตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วคุณแซงช่วยเตือนบอกคนฟังสักนิดนึงคุณผู้ฟังที่น่ารักของซีเนี่ยเขากำลังอยู่ในภาวะอันตรายหรือเปล่าเพราะตอนนี้คนใช้
อ่า
Android เยอะมาก แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากนะก็ไปฟังย้อนหลังได้นะคะผ่านทาง YouTube เราก็ได้ youtube.com/chatpawee นะคะ
ครับผม
เราได้เกริ่นพูดถึง SSL
มันคืออะไรครับ
ไซส์เสื้อ
อ๋อ
SSL ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อ่า
SSL เนี่ยมันคืออะไรคะคุณแซง
SSL มันเป็นโปรโตคอลหนึ่งครับที่เอาไว้เข้ารหัส
What?
ข้อมูล
Protocol
เรียกง่ายๆเรียกง่ายๆเลยนะครับมัน สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
นะครับที่เราเปิดเผยช่องโหว่ของ OpenSSL
ค่ะ อืม
นะครับโปรแกรมที่ชื่อว่า OpenSSL นะครับซึ่งจะทำหน้าที่คอยเข้ารหัสข้อมูลเวลาเราใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ
เราดื้อและเราซน
คราวเนี้ยดันมีช่องโหว่เกิดขึ้นชื่อว่า Heartbleed นะครับคราวเนี้ย
อืม
วันนี้เรามาพูดคุยกันเพิ่มเติมถึงช่องโหว่ตรงนี้ครับว่าตอนนี้มันได้ลุกลาม
อืม เดี๋ยวคุณแซงพอสก่อนตอนนี้ เพราะคุณผู้ฟังซีเนี่ยคุณแซงต้องเข้าใจนะว่ามีคุณพี่ป้านาอาเต็มเลยนะคะ หรือบางทีแบบเป็นเพื่อนๆที่ไม่ได้รู้เรื่องไอทีเยอะมากอะ่ะ
อืม
คือมันสำคัญกับชีวิตขนาดนั้นเลยไหมที่ซีจะต้องมาพูดอีกตอนเกี่ยวกับ Open SSL ว่า คือซีไม่ค่อยชอบสอนศัพท์ใหม่กับคนนะคะ คุณแซงต้องเข้าใจนะ
ต้องเอาศัพท์เก่ามาพูดใช่ไหมคือถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากครับ
ใช่ กับใครกับใคร คือคนมีคอมพิวเตอร์หรือคนมีเออ
กับทุกคนเลยทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ต และณตอนนี้
อืม
สำคัญมากสำหรับทุกๆคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
iOS ก็โดนเหรอ
โดนครับ
ทำไมล่ะ
ก็ มันอยู่ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ครับแล้วคราวเนี้ย พอเราใช้งานแอปพลิเคชันอะไรก็ตามที่เรียกผ่านเซิร์ฟเวอร์พวกเนี้ยที่มีช่องโหว่
อืม อืม
เราก็มีความเสี่ยงไปด้วยที่จะโดนดึงข้อมูล
ทำไมเขาต้องทำร้ายเราตลอดเวลาล่ะ
อือฮึ
แฮกเกอร์ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ก็ จริงๆถ้ามองอีกมุมหนึ่งเขาก็อาจจะทำถูกหน้าที่มั้ง
ทำไมอ่ะ
ถูกไหม ก็ถ้าจินตนาการนะครับว่า โจรขโมยของ
เออฮะ
ถ้าเราพูดคำว่าโจรหน้าที่ของโจรคืออะไรครับหน้าที่ของโจรก็ต้องขโมยไง
หน้าที่ของโจร
เราเป็นเจ้าของทรัพย์สินเราเป็นเจ้าของข้อมูลหน้าที่ของเราคือเราต้องป้องกันให้ดี คราวนี้คือถ้าเกิดว่าเราถูกขโมยข้อมูลไปแล้วนั่นแปลว่าความผิดอยู่ที่เรา ไม่ใช่อยู่ที่โจร
อืม อืม
ถูกไหมถ้ามองแบบนี้คุณล็อกบ้านไม่ดีโจรงัดได้ความผิดคุณไม่ใช่ความผิดโจร
อืม อืม ค่ะ
ถูกป่ะครับ
อืมก็เป็นไปได้นะแต่ว่าโจรไม่ต้องขโมยก็ได้นะผิดศีล
อืม โอเค คราวนี้ผมจะมา อธิบายถึงตัวช่องโหว่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะว่า ก่อนที่จะอธิบายช่องโหว่ตัวนี้บอกก่อนได้ไหมว่าเราไปทำผิดอะไรยังไงทำไมเขาถึงจะต้องมา
อืม
ลงที่เรายังไงเนี่ยเราต้อง
อืม
ทำยังไงก่อนได้ไหมบอกก่อนนิดนึงจะได้
เรียกอธิบายย้อนกลับไปเมื่อของสัปดาห์ก่อนนะครับในตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า OpenSSL
เอาง่ายๆเอาง่าย
นะครับหน้าที่ของมันมี 3 อย่างนะครับอย่างแรกคือตรวจสอบว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราเข้าไปอะครับหรือเว็บไซต์ที่เราเข้าไปอะครับ
ๆอืม อืม
เป็นของจริงใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นหมายถึงตอนตั้งแต่ตอนนี้คุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่เนี่ย
อืม
เริ่มคิดได้เลยใช่ไหมว่าคำว่า Open SSL เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เราต้องจำชื่อไว้
อ่า
เพื่อที่จะควรจะมีมาอยู่ในเครื่องเราบ้างไหม
วิธีสังเกตง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าครับคือให้มองตรงแท็บ URL อะครับแท็บ address bar ที่เราใช้พิมพ์ www.google.com
อ่า
นะครับตรงนั้นถ้าเกิดว่ามีคำว่า https
อืม
ตรงนั้นแปลว่าเว็บคุณ
ปลอดภัย
เว็บที่เข้าไปเนี่ยครับเขาทำการป้องกันมาแล้วระดับหนึ่ง
อืม
หรือให้ดูที่รูปแม่กุญแจ
ค่ะ
สีเขียวๆ
ค่ะ
ที่อยู่ตรงด้านหน้าตัว HTTPS
อืม
นะครับถ้าเป็นสีเขียวก็คือโอเค
ปลอดภัยแน่นอน
ใช่แต่คือเราไม่อาจทราบได้ว่าเบื้องหลังของ
อืม
คำว่า HTTPS เนี่ยเขาใช้ OpenSSL หรือเปล่า
แล้วสรุปแล้ว
เอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจตรงนั้น ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าเว็บที่เราเข้าอะครับ
อืม
มีช่องโหว่ตัวนี้ไหม ให้เข้าไปที่
อืม
ssllabs.com llabs.com
sslabs.com
แล้ว พิมพ์ไป ว่าเว็บเนี้ย
อืม
www.abc อะไรเงี้ย blah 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 com
เป็นของจริงหรือของปลอม
ใช่ มีช่องโหว่ไหม ถ้ามีแนะนำว่าอย่าเพิ่งล็อกอินเข้าระบบ
อืม อืม
อ่า
โอเค
โอเค ประมาณนั้นง่ายๆนะครับ
อืม เข้าเรื่องวันนี้ที่พอเรารู้แล้วว่าเรามีวิธีในการเช็คเว็บนะคะว่าเว็บที่เรากำลังเข้าไปอยู่เนี่ย มั่วเป็นเว็บหน้าเว็บ phishing คือ copy เว็บอื่นแล้วมาหลอกเราให้เราใส่ข้อมูลหรือเปล่าก็คือเข้าไปที่ SSL Labs มี s
www.sslabs.com
com
อ่า
อ่ะวันนี้ข่าวอัปเดตที่เกี่ยวกับ Open SSL ที่ทำให้มันดูมหาชนมากอ่ะคือคนฟังทุกคนต้องรู้เรื่องนี้แล้วอ่ะ
เนื่องจากเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา มีข่าวมาอีกแล้วว่า OpenSSL เนี่ยมันรั่วเข้ามาถึงตลาดสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วครับ
ทำไมทำงี้
โดยเฉพาะใครที่ผมขอยกตัวอย่างเป็น Android แล้วกันใครที่ใช้
อืม
Android เวอร์ชัน 4.1.x
ค่ะ Android 4.1 ขึ้น
จริงๆ 4.1.1 ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ 4.1 กันเกือบหมดแล้วนะ
ใช่ คือเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาครับ ทาง Google ได้ประกาศออกมาว่า มี user ประมาณ 1,000 ล้านคน จริงๆ ต้องบอกว่า 1,000 ล้าน device
อ๋อ
ที่รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 4.1x
พันล้าน device
อันนี้คือตั้งแต่กันยาปีที่แล้วและณปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันเกินไปแล้วเกินไปไกลด้วย
หรอ
อืม
แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ
วิธีครับอัปเดตระบบปฏิบัติการใหม่ เป็นเวอร์KitKat ก็ได้ ก็คือยังไม่ต้องกังวลมากคือให้เอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของคุณไปที่
อืม
shop ของผู้ให้บริการที่คุณซื้อมาเช่นถ้าเป็นของ
อืม
Samsung ก็ไปที่ Samsung เป็นของ Lenovo ก็ไปที่
อืม
Lenovo ของ HTC ของอะไร blah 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 เข้าไปแล้วก็ให้เขาอัปเดตระบบปฏิบัติการให้
ค่ะ
อาจจะบอกเขาว่าช่วยอัปเดต Android KitKat ให้หน่อยนะคะอะไรประมาณนั้น
อ่าฮะ ค่ะ
ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
มันก็ไม่ได้อัพยากขนาดนั้นนะ
อ่าใช่ครับมันไม่ได้อัพยากขนาดนั้นแต่สำหรับบางเครื่อง
ก็คือถ้าตอนนี้ใครใช้ Android เวอร์ชัน
บางคนก็ทำไม่เป็น 4.1
4.1 ต้องไปอัพ
ใช่แนะนำว่าให้ไปอัพหรือถ้าไม่ได้
ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนแล้วก็จะปลอดภัย
4.4 แนะนำให้ไปอัพครับเพราะว่าของใหม่น่าจะดีกว่าเสมอ
ค่ะ โอเคค่ะ
มักจะดีกว่าเสมอ
โอเคค่ะ
นะครับคราวเนี้ยตัว ช่องโหว่เนี้ยไม่ได้อยู่แค่กับ Android เท่านั้น
อืม
Apple ก็มีแต่เพียงแค่ว่าไม่ได้ขึ้นไม่ได้รุนแรงเท่ากับ
เลย iPhone
Android เพราะว่ามีแค่บางแอปพลิเคชันเท่านั้นเพราะตัว
อ๋อ
Apple นะครับเขาไม่ได้ใช้ OpenSSL ในการเข้ารหัสเหมือนกับ Android
อืม อืม
คราวเนี้ย แอปพลิเคชันบางตัวเช่น BB
อืม
for iOS
ค่ะ
เวลาแชท private message อะครับเขาจะเข้ารหัสตรงเนี้ยใช้
อืม
OpenSSL
อ๋อก็คือชัวร์ว่าปลอดภัยมาก
ซึ่ง ใช่ซึ่งในระหว่างที่คุณผู้ฟังฟังอยู่เนี้ยผมคิดว่ามีการปล่อย patch อัปเดตออกมาแล้ว เพราะว่าทาง
อืม
BB ประกาศออกมาว่าจะปล่อย patch อัปเดตแก้ไขช่องโหว่ตรงเนี้ยวันที่ 18คือวันศุกร์ที่แล้ว
อืม เราก็ไปกดอัปเดตแอปแค่นี้มันก็ปลอดภัยแล้ว
ใช่ครับ
เอาแสดงว่า iPhone ไม่ได้โดนหนักโดนเป็นแอปแอปไป
อ่าใช่โดนเป็นบางแอปนะครับประมาณแอปแอปไป
โอเค แล้วถ้าโดนแล้วมันจะเป็นไงอ๋อถ้าเราไม่อัปเดต
โดนถ้าโดนแล้วถ้าไม่อัปเดตจะเป็นยังไงบ้างคือ เขาสามารถจะดูดข้อมูลดิบที่อยู่ในแรมออกมาได้เลย
ฮะแค่แอปเดียวเนี่ยนะ
อ่าใช่คือถ้ามีช่องโหว่อะครับยังไงก็เข้าได้
ลบแอปเลยลบลบ
เอาแอปอื่นอาจจะมีเหมือนกัน
เออ
WhatsApp ก็เห็นว่ามี private chat ด้วยใช่ไหมครับ
WhatsApp
ใช่
WhatsApp ตอนนี้ยังไม่มี private chat นี่
ยังไม่มีใช่ไหมมีหรือยัง
ยัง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 
นั่นแหละเอาเป็นว่า
ยังยังยัง
อัปเดตละกันครับปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ จงอัปเดตเข้าไว้แล้วชีวิตจะดีเองงั้นเหรอก็บางทีก็ไม่ได้น่าอัปเดตเท่าไหร่หรอก
ใช่ ใช่ บางจริงจริงจริงๆ มีประเด็นสังคมนิดนึงก็คือมีเว็บ ไม่พูดได้ใช่ไหมครับเว็บ Cloudflare
ค่ะ อือฮะ
เป็นเว็บเกี่ยวกับผู้ให้บริการการเข้ารหัสข้อมูลบน Cloud ระบบ Cloud
อือฮะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยให้บริการโหลดหน้าเว็บเพจเร็วขึ้น คราวนี้พอมีช่องโหว่ตรงนี้ออกมาครับเขาประกาศว่าเฮ้ย ไม่มีเราแน่จริงไม่มีใครที่จะมาเอา private key ออกจาก เซิร์ฟเวอร์เราได้
แล้วไงต่อ
ประกาศไปยังไม่ถึง1วันเลยครับ
ค่ะ
โดนเรียบร้อยเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้วคนที่เขา ทำออกมาเนี่ยเขาโพสต์เป็นคลิปโพสต์เป็น source code ไว้เลยในโลกออนไลน์ให้ดูว่าเขาทำยังไงพิสูจน์เป็นขั้นตอนมาเลยทำ proof of concept มาให้ว่าแต่ละขั้นตอนที่เขาทำเนี่ย
อืม อืม
ยืนยันได้
อืม
มันมีสูตรที่แน่นอนแล้วสามารถดึงข้อมูลออกมาได้แน่นอนด้วย
ค่ะ อยากจะร้องกรี๊ดดังๆหนึ่งที
ก็เลยเป็นกลายเป็นว่าข่าวนี้ค่อนข้างจะส่งผลกระทบต่อทุกคนทั่วโลก
สะเทือนในวงการ อ๋อ
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ทุกคนทั่วโลก
ค่ะ อืม
อ่า
แล้วมีอะไรจะต้องเตือนอีกไหมอ่ะแลดูยาวนะฮะ Open SSL เนี่ยดูเป็นตำนานมหากาพย์ที่เราจะต้องเจอแล้วจะต้องระวังมากขึ้นทุกวันเลยเกี่ยวกับการใช้มือถือหรือการใช้คอมพิวเตอร์ของเราถ้าเราไม่อยากโดนล้วงข้อมูลซึ่งไม่เข้าใจว่าคนเหล่านี้เขาจะล้วงอะไรนักหนาข้อมูล
อืม ใช่ ก็ต้องบอกว่าการเขียนโปรแกรมของเขาครั้งหนึ่งในการหาช่องโหว่อะไรเงี้ยครับเวลาเขามีช่องโหว่อยู่กับตัวสักหนึ่งตัว คราวเนี้ย ระบบอะไรก็ตามที่มีคนใช้เยอะ
อือฮึ
ระบบใดๆก็ตามที่มีคนใช้เยอะแปลว่ามีข้อมูลเยอะ เขาสามารถสแกนครั้งเดียวได้ข้อมูลมาทั่วโลก
อ๋อ แล้วจริงๆเขาจะเอาข้อมูลเราไปทำไมคะ
ขายไงครับขายก็ได้เอามาใช้เองในทางที่ผิดก็ได้เอามาสืบค้นประวัติคนก็ได้
อืม อ๋อ
ทำได้หลายอย่างเลยบางทีอาจจะเห็นว่ามีบริษัทขายประกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับโทรมาสนใจขายประกันไหมคะเอาเฮ้ยเอาชื่อมาจากไหน
อ๋อ อืม รายงานได้ดี12,000 บาทต่อเดือนเลยนะ
ใช่ 12,000 บาทเลย <laughs> ก็คือนั่นแหละครับอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเขาเอาข้อมูลเราอะไปขายให้บริษัทพวกนี้
เป็น database ของประชาชน่ประชาชีแล้วเราก็โดนยิงเมลเงี้ย
ใช อืม
อื่นๆที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือกระตุกข้อมูลเราไปแล้วก็เป็นข้อมูลบัตรเครดิตก็เก็บไว้เหมือนสแปม
ใช่ครับ ใช่ที่น่ากลัวที่สุดคือข้อมูลการทำธุรกรรมทางการเงินบนโลกออนไลน์
น่า friend มากเราต้องระวังนะคะ
ถ้าเกิดคุณใช้ Android แล้วคุณไม่อัปเดตนะครับ ลองคิดสภาพว่าคุณใช้แอปอย่าง
ค่ะ
K-Mobile หรือบัวหลวง Banking เงี้ย iBanking
แล้วมันปลอดภัยไหมมันปลอดภัยไหมอยากรู้อะแอปเขาอะ
แล้ว แอปเขาปลอดภัยสิครับแต่
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าระบบโดนเนี่ยแอปก็ไม่รอดครับ
อืม
เพราะว่าเวลาที่เขาดึงข้อมูลออกมาครับข้อมูลในแรมเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกถอดรหัสแล้ว
อืม
แปลว่าเป็นข้อมูลที่เราอ่านได้เลย A B C กขคอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอดึงออกมาปุ๊บเขาเอาไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งถอดรหัสแล้ว
อืมอืมอืม I see อย่างนี้นี่เองนะคะเอาล่ะวันนี้ยังพูดกันไม่จบภายในวันเดียวนะคะแต่อาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าปวดหัวสำหรับคุณผู้ฟังทั่วไปหลายๆคนนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งเบื่อซีแล้วก็คุณแซงนะคะเพราะว่ามั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณควรที่จะรู้เอาไว้บ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อตอนหน้าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันกระทบต่อการดำเนินชีวิตเราจริงๆเพราะว่าไม่อยากลงลึกมากเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม อืม
programming หรือการแฮ็กแต่ว่าฟังดูเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้
รุนแรงครับ 5 วิ
อืม
เด็กจีนครับอายุ19ใช้ช่องโหว่เนี้ย ไปดูดข้อมูลโดนจับเข้าคุกนั้นนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เขาดูดข้อมูลใคร
ข้อมูลพวกบริษัทห้างร้านสถาบันต่าง
น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะคะเอาละวันนี้เรามีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างน้อยก็เป็นแฮกเกอร์ดีนั่งอยู่กับซีนะคะตอนหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรติดตามกันดูค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ๆอืมอืม สวัสดีครับ